โอ้ย
นักร้องนำเลโทสเปก
เฮ้ย
ไม่ใช่
พี่แนบเหรอ
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
สวัสดีครับผมนี่คือรายการโอฮาน่าบ้าทาย รายการที่จะพาทั้งครอบครัวนะครับผมมาป๊อปแปะป๊อปแปะกันนะครับ
ไอ้นี่ไหลยังเสียงตบมือ
มาตบมือกันแล้วก็มานั่งดูการตำกินคงกินข้าวกันด้วยแล้วก็ทายไปกับเราด้วย วันนี้ทายเกี่ยวกับอะไรครับคุณตะวันเสื้อม่วง
ทายเกี่ยวกับดาราอ๋อ
สปอนเซอร์ม่วง
วันนี้เราจะมาทายรูปภาพของดาราตอนเด็กกัน
วัยเด็กเหรอจะมีสปอนไหมครับเนี่ย
ต้องมีอยู่แล้ว ผมก็เป็นดาราท่านหนึ่ง
เราก็ถือว่าเขาเป็นดารานะ
ใช่เหรอไม่ได้เกิดมาแล้วแก่เลยเหรอสปอน
ไม่ได้เป็นเบนจามิน เบนจามินเคยดูว่า
ไม่พอใจไม่พอใจ
มองเครื่อง
ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้
ว่าไม่ได้ไม่ได้ความแก่ว่าไม่ได้
ก็คลอดมาแม่จะเอาไปทิ้งแม่ตกใจอ่ะเฮ้ยสมมติกัดมือแม่ไว้อ่ะไม่ได้ปล่อยอ่ะต้องรอฟ้าผ่า
คนอะไรไม่เคยผ่านกันเป็นวัยรุ่นเลยเกิดมาแล้วแก่เลย
อุ้ยไม่พอใจไม่พอใจไม่ชอบ
มันทำให้เรื่องยาวเลย แต่เกมนี้ปกป้องคนดูดาราเยอะ
ชอบ
สมัยช่อง 3ช่อง 7ช่อง 5ไอ้ป้อง
ชอบดูละคร
ตั้งแต่เด็กๆเลย
คือกลัวอย่างเดียวกลัวแบบรู้จักเขาแต่จำชื่อเขาไม่ได้
นั่นแหละอันนี้เป็นช้อยเดี๋ยวต้องพูดชื่อเขามา
พูดชื่อได้เลยก็คือเราจะขึ้นภาพตอนเด็กขึ้นมาพี่ๆคนไหนรู้แล้วแบบเขาหน้าเขาคือใครยกมือตอบได้เลย
ชื่อเล่นไหม
ชื่อเล่นได้ ข้อละ10คะแนนพร้อมแล้วยกมือตอบได้เลย
ถ้าจำเขาได้แล้วแต่ว่าไปจำเพื่อนเขาได้แทนอ่ะเพื่อนเขาได้ไหม
ไม่ได้
เพื่อนของคนนี้
จะถ่ายอะไรล่ะ
เพื่อน
บ้าเหรอ
รู้จักพ่อกับแม่เขาอะ
ไม่ได้
เขาก็คงขึ้นพ่อขึ้นแม่ขึ้นเพื่อนสิ นี่สรุปพวกมึงโง่หรือมึงโง่เนี่ย
แต่เดี๋ยวนี้บิ๊กคมขึ้นเยอะเลย
อะไร
ไอ้ยมึงพูดอะไรแล้วเหรอเมื่อกี้
อะไร อะไรอะไร
มีทั้งไทยและต่างประเทศ
ไม่เขา น้องๆรู้ว่าคงเอาคนที่เรารู้จักมานี่แหละเฮ้ยสมมติแบบว่าอยู่ดีกูลืมชื่อจอห์นนี่เดปเนี่ยกูตอบคนที่เล่นแจ็คสเปโร่อย่างเงี้ย
ไม่ได้
ตอบผลงานเขา
ไม่ได้
ไอ้ถ้ามึงไม่โพยมึงตอบได้ปะล่ะ
ไม่ได้หนูไม่เล่นหนูเป็นกรรมการ
มันยังไม่เล่นเลยมันยากเกิน
ลองดูก่อนเรามีเพื่อนเพื่อนอาจจะช่วยเราก็ได้
โอเคไป
ไม่ช่วยคะแนนแยกกัน
แยก
มันมีเสียงนกเสียงกาอยู่นะ
เอาอย่าไปเถียงนี่ คือชนะไง
ใช่ถ้ามึงเถียงเงี้ยไอ้นี่พูดไม่หยุดดิ
ไอ้บิ๊กพูดอะไรยังวะ ยังใช่ไหม
ขนาดเงียบมันยังคมอ่ะ
ครับพี่อุดิ
ลูกพี่หม่ำชื่อเนาะพี่ลูกพี่หม่ำชื่อนะ
เอ็ม
พี่เอ็มพี่เอ็ม
พี่เอ็มนะฮะผิดครับ
ไม่ใช่เหรอ
ครับพี่ปกป้อง
เบลล่า
เบลล่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ไอ้ป้องมันว่าแล้วไอ้ป้องแม่งของจริง
ต้องมันดูไงดูละคร
อุ้ยจำไม่ได้จำได้จากอะไรอ่ะ
หน้าตาเขาออกอยู่จำได้อยู่
กูจะตอบพี่ก้องสหรัฐอยู่แล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เบลล่าไงอู๊ด
อ๋อเจ้าอ๋อเจ้า
เล่นเรื่องอ๋อเจ้าอ่ะ
ไอ้โอ๊ตไม่ดูละครอะไรอยู่แล้วไม่น่ารู้จัก
ส่วน
อุ้ยอร่อยนะได้ซอสพริกนะไอ้เหี้ย
ตกใจเลยไม่เคยกินว่ะอส่วน
จริงเหรอ
จริง
หอยทอดนิ่ม
รู้สึกว่านั่นแหละมันแย่ๆก็เลยแบบว่าไม่อยากกิน
ยุบก็เหมือนขี้มูก
ไม่กล้ากิน
ไม่มีตังค์กินนี่แหละตอนเด็ก
ไม่รู้เรื่องหรอก
เพราะไม่ใช่หอยนางรมไง
แพง
ต่อไปนี้กูจะแดกไม่ให้หมดเลย
พี่บิ๊กครับ
โอ้คุณง่าย
ไอ้เหี้ยไม่ได้กูเหรอ
กูพูดไปแล้ว
จอห์นนี่เดฟ
ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
โคตรหล่อ
กูคิดไปแล้วมันต้องมี
ไม่ทันหรอกวะ
ใจเต้นยังไงบ้างไอ้บิ๊ก
เล่นหนังเรื่องอะไรบ้าง
ตอนนั้นเล่นหนังเรื่องไอ้นี่โกะจ๋าป่าละโกะ
ใช่เขาย้อนเวลาไอ้สัตว์
นี่เขาออกทะเล
ลากตัวใหญ่ไปยิงมา
เขาออกทะเลไปเวลาคนยังไม่รู้จอห์นนี่เดฟนี่เป็นดารานะ
ไอ้เหี้ยถ้าไอ้อู๊ดไม่บอกนี่ไอ้สัตว์โหไม่เหม็นเลยเนี่ย
ถ้าไม่พูดก็ไม่เหม็นอะ
ใช่แต่ชอบทรงนี้นะทรงบาโคส
ลม
นิดหน่อยนิดหน่อยนะ
ลมไอ้เหี้ยแซวยันดาราเลย
เขาไม่ดูช่องกันหรอกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวถ้าเขาดูเสียความมั่นใจแต่
เขาจะดูเขาได้หรอ
เสียความรู้สึกของเพื่อนด้วยนะ
มันด่ามึงเลยนะโอ้ยอาม
ครับครับ
อุ้ยเดี๋ยวโดนแล้วแล้วทำไมมึงไม่นั่งกับพี่
ทำไมโอ้ยมึงจะยืนแบบพ่อมึงเหรอ
รอบเลยรอบเลย
เอาอะไรมาเนี่ยโดน
อุ้ยใครอ่ะ
ครับผม
สาระตั้ม
สาระตั้มผิดครับ ครับพี่ปกป้อง
ณเดชน์คุกิมิยะ
ณเดชน์คุกิมิยะถูกต้อง
ไอ้ป้องรู้ได้ไง
ตาเขาออกตาเขาออก
ต้องเก่งเกิน
เก่งเกิน
สาระ
คิดเร็วคิดเร็วเขา
มึงเพิ่งเจอเขาแหละ
หน้าคุ้นตอนเด็กไอ้ป้องพี่ใครพี่คนนี้เป็นใครพี่ณเดชน์
พี่คนนี้เขาเป็นผู้ชายหนึ่งที่อยู่ขอนแก่นอยู่หมู่บ้านหนึ่งที่แบบว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกับลุงกู
ชื่อแบรี่เหรอ
แบรี่
ชื่อแบรี่
เอ้าทำไมไม่เล่นณเดชน์อย่างเดียวอ่ะ
ที่เป็นเดอะแฟตนะที่เป็นเดอะแฟตปะแบรี่
ไม่ใช่
แบรี่เลน
โอ้โหเป๊ะเป๊ะ
ดูนี่หว่าคนดูนี่หว่า
นั่นนะนี่ที่จะจำชื่อใครได้ไอ้สัส
พี่มีน
พี่ตุ๊กกี้
พี่ตุ๊กกี้นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เขาชัดอยู่นะไม่ทันจงไม่ทันจริงๆพี่ตุ๊กกี้ชิงร้อยยังไงบ้างคนนี้
ก็เป็นตลกตอนแรกแกเป็น costume ก่อน
ใช่ไหมจากเวิร์กพอยต์
ใช่แล้วก็ผ่านตัวเองมาเป็นเริ่มอยู่หน้ากล้องแล้วก็ดังเลย
จับมาปุ๊บเล่นไปเรื่อยๆยังไม่มีอะไรมากมายมามุกไอ้เนี่ยพ่อแม่เขาบ้านมาปิดประตูแล้ว
แม่ไม่ให้พ่อเข้ามาในบ้าน
แม่ไม่ให้พ่อเข้ามาในบ้าน
เพราะว่าแบบเอ้าทำไมไม่เข้ามาแม่บอกเอ้าไม่เข้ามาทำไมอ่ะ
แล้วไม่รู้ใครจำได้ไหมเขาเคยมีเขาเรียก on stage ของตัวเองด้วยนะเว้ยจัดตุ๊กกี้ on stage อะแบบยิ่งใหญ่มาก
ใช่
ตอนนั้นยิ่งใหญ่สุดๆ
ชอบเจอแกแบบเหมือนแกกับแฟนเขาเล่นวงการเสื้อแบบเสื้อเก่า
ต่อข้าวสารร้านต่อข้าวสารไปเจอสบอนนั่งเมา แต่ช่วยอ่ะเขาบอกว่าอย่าช่วยเขาเลยบางคนควรต้องเป็นอย่างนี้ กูเดินออกมาเลยปล่อยให้ตะวันนอน
ใครเป็นคนบอกมึงว่าอย่าช่วย
ดับเบิลดอนดับเบิลดอนดับเบิลดอนบอกเจอตะวันนั่งตัวแดงนอนอยู่
จริงเหรอ
เมาละ
ดมแก๊สดมแก๊ส
แล้วทำไมไม่หักคอทิ้งตั้งแต่ตอนแรกวะ
เขาห้ามจับเลย
ปล่อยให้เกิดเรื่องมาถึงทุกวันนี้
ไม่มีทิชชู่ตอนนั้น
ครับพี่อุดดี้
วินดีเซลครับ
วินดีเซลถูกต้อง
เหมือนเคยเห็นรูปนี้แล้วด้วยใช่ไหม
พอพูดปุ๊บหน้ามันเขาเลย
ตีเป็นนักร้องเลยเนี่ย
อันนี้ก็โหดมาจากสตันแมนนะครับเป็นสตันแมนมาก่อนแบบสู้รบจับเข้าเล่นที่เป็นเด็กดังเลยแล้วเล่นจริงด้วยทุกฉากเลยที่แบบ ดึงมอไซค์แล้วเอ็นเข้าผ่านรถหนามอ่ะเย็บ16 เข็ม
จริงเหรอไม่ใช่ตกรถเมล์
ไม่ใช่เด็กพ็อปเย็บ16 เข็มไม่ใช่เขา
อ๋อไม่ใช่เขาอ๋อสตันเย็บ พูดทำเหี้ยอะไรอ่ะ
แบ็คบอลมูน
แบ็คบอลมูนถูกต้อง
มึงเห็นรูปยังเนี่ยหรือมึงยกก่อนมึงเห็นรูปยังเนี่ย
มันไม่เห็นแต่ว่าแป๊บเดียวรู้เลย
รู้เลยใช่ไหม
เมื่อก่อนเขาเต้น
กับพี่
ท่าก็เท่มาก
นักกว่าทุ่ง
ทุกวันนี้ก็ยังเต้นท่านั้นอยู่นะกูเห็น
แต่เขามีช่วงนี้เขาหายไปจากวงการแล้วเขากลับมาอีกทีอาร์มรู้อีกทีตอนที่สารแหนมาไปแกล้งเขาที่ญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นอ่ะแล้วแบบฮามากเขากลัวจริงอะแบบเอาปืนไปยิงแบบ เดี๋ยวลองขึ้นให้ดู
ยากุซ่านะ
เฮีย
โอ้โห
เฮ้ย
เอาดิ
เอาเลย
เอาดิ
เอาสิ
เอาดิ
ไอ้เหี้ย จับไม่ได้เลยนะจริงไอ้
3 2
ลืมชื่อ
สาวนะฮะคนต่อไปพร้อม3 2 1
โอ้โห
จับเถอะจับเถอะจับเถอะ
นี่จากพี่อู๊ดนะเมื่อกี้เนี้ย
จับจับจับ
จะได้มีคะแนนมากพี่บอกพี่อู๊ดพี่อู๊ด
พี่อู๊ดเหรอพี่อู๊ดได้พี่อู๊ดได้
ขอได้ไหม
ไม่ได้แล้วยัง
ขอได้ไหม
ขอได้ไหม
พี่อู๊ดครับ
ได้ไหมอ่ะไม่มีคะแนนเลย
ลีโอนาร์โดลีโอนาร์โด
แม่มึงเหรอ
ถูกต้อง
โอ้
ลีโอนาร์โด
ดิคาปิโอ
กูรู้เหมือนกันนะลืมดูไททานิกมา
มึงเมื่อกี้มึงจับให้ได้ในแน่จริงอย่างเดียวเลย
จำมันแล้วแวบเข้ามาชอบนะรวยแน่ท่านให้แกให้ตังค์ฉันในเรื่องอะไร
ไม่ใช่ เดี๋ยวมึงมาบอสตี
ชื่อไทยอะไรรวยแน่อะไรนะ
ท่านนายแน่จริง
ไม่ใช่
คนจะรวยช่วยไม่ได้ คนจะรวยช่วยไม่ได้
มั่ว
มึงเอาสองเรื่องมารวมกันแล้วมันอะไร if you can อะไรสักอย่าง
Catch me if you can
ยกไปก่อน
โอ้เอาดิ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยคนเนี้ยโอ้
3 2
ใครอ่ะ
1
ไม่ได้แล้ว
ไม่ตอบนะทุกคนพร้อมนะครับ3 2
ใครวะ
ยังไม่ได้นับหนึ่ง
ยังไม่นับเลย
จับเลยจับเลยจับจับเลยจบจบ
ใครอ่ะ
จับเลยจบจบเร็วไอ้เฮียนี่ยังงงอยู่เลย
ยกมือไม่เคยทันเลย
กูรู้
เดี๋ยวมี
ได้มาแล้ว
เดี๋ยวมีโอ้ย
จบแจ็คกี้ชาน
เฉินหลง
เฉินหลง
แจ็คกี้ชานนะฮะหรือว่าเฉินหลงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เขารู้กันหมดยกเว้นมึง
ได้นึกว่ากูไม่รู้ว่าพี่ตรง
ต้องจะดู
โอเคฮะข้อต่อไปข้อที่
โอ้ยเฮ้ย
เฉินหลงเอ้าไปคุยกับพี่เฉินหลงหน่อยเหรอ
ไม่คุยไอ้สัตว์
เฮ้ยคุยหน่อยก็พูดหน่อยสิ
เฉินหลงเล่นหนังหลายเรื่องจบ
ไม่มันแค้น
เขาเคยมาอยู่ไทยด้วย
เขาเคยมาอยู่ไทยจบ
ชอบที่สุดคือ Rush Hour อ่ะผู้ใหญ่มาเต็ม speed
ชอบที่สุดเขาเล่นหนังดีทุกเรื่องเลยจบ
ว่าให้ได้เล่าหน่อยหนังที่เราดูเนี่ย
เล่นจัด
ก็เนี่ย
กูโดนตะเกียบเสียบตูดมึงพูดว่าเสียใจ
มึงเอาตะเกียบไปเสียบบ้างไหม
เออ
นี่ไม่มีใครเข้าใจ
มึงเก่งมากเลยมึงดีมากเลยเอาเรื่องต่อไป
อยากเล่นจัดอ่ะ
คลิปหมายแล้วไม่มีใครคุยด้วยมึง
เล่นเก่งไอ้เหี้ยมึงโอ้โหมึงรู้ประวัติเขาดี
เฮ้ย
เอาดิ
ใครวะ
เอาดิเอาดิ
ไอ้อามี
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยอย่างนี้แม่งน่าตัดเลย
2
เอาดิ
เอาดิ
ตีอ้วน
มึงก็มั่วเกิน
ตีอ้วนผิดครับ
มาไป
เฮ้ยเหี้ยใครวะใครอยากรู้เหรอ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ถามคนหลังด้วยไหม
รู้เลย
พร้อมนะฮะ3 2 1
โอ้ย
นักร้องนำเลโทสเปก
เฮ้ย
ไม่ใช่
พี่แนบ
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ไม่ใช่เลยพี่คน
ก้าวจิรายุเป็นคำตอบที่ผิดค่ะพี่ปกป้องคนเดียว
เขาไม่ใช่คนอ้วน
พีทพัชระ
ผิดค่ะ
เอ้ยไม่ใช่เหรอ
ใครวะ
ใครวะใครอ่ะเดี๋ยวนะปิดเป็นผมมันเอาเห็นแค่แววตา
เดี๋ยวก่อนนะ
ใบ้หน่อยดิ
เรามองกับเบอร์หน่อย
คนไทย
ห้ามใบ
อย่าใบ
ไอ้ที่พี่ป้องบอก
เฮ้ยกูนี่
นาย
นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เอาอีกแล้วโอ้นี่กูก็ว่าคุณหน้าเขาเหมือนนี่แม่เขาว่า
แม่หมูแม่หมู
อุ้ยจำไม่ได้เลยว่ะ
อุ้ยนึกว่าพีทพัชระ
มึงดูคอปกเสื้ออะไรมันยาวเลยขนาดนั้น
แฟชั่น
อันนี้เขาสไตล์หางไอ้ปีกนกพิราบ
แฟชั่น
หล่อหล่อพี่เขาหล่อดี
หล่อมาก
แต่บอลนะถ้าไม่ติดหน้าก็หล่องี้แหละ
ใช่จะไม่เอาอะไรน้ำทาหน้าทุกวัน
แกะหน้าจะพัง
ครับพี่บิกกี้
พี่หลุยส์สกอตฮะ
โอ้ย
เออ
นี่ง่ายนี่ง่าย
เขาอยากได้มากเลยไม่เอานะเกรงใจไม่ไอเดียเกรงใจคนนี้ร้องเพลงนี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขามีละครเรื่องหนึ่งนะที่แบบฮากันนะคนนี้
เป็นคนรวยอ่ะ
ที่เขาเป็นคนรวยแล้วขับรถเล่นในบ้านอ่ะ ดื้อๆอ่ะ
ที่จะกินมาม่าป่ะ
คนใจเราข้าวประมาณเลยจะแดกมาม่า
เดียวกัน
แต่เขากับแฟนเขานี่สายลุยนะขี่ touring แล้วก็แบบไปทริปด้วยกัน touring แบบว่าพวก BM พวกอะไร GS
สาย touring
อามเคยลองคอมแล้วไม่ไหวว่ะ
ขาไม่ถึง
แม่งสูงจริง
มึงลองรถกูก่อนก็ได้ว่าถึงไหมไอ้เหี้ย
ติดไฟแดง
ไม่ต้องไปถึง GS หรอกเฮ้ยแต่เขามีผู้หญิงนะที่เป็นแบบว่าคนต่างประเทศอ่ะก็ขาไม่ถึงพอไปถึงตรงนั้นเราก็เตะขาตั้งแล้วก็ตั้งเลยมันก็มีเทคนิคของเขาแต่ว่าเขาถึงแค่ปลายเท้าแค่นี้
แต่ของผมอะแต่กระตั้งก็ยังไม่ถึงเลย
มีรุ่นหนึ่งตัดต่อขึ้นมาน่ะทายไกด์อ่ะ3 ล้อฮาร์เลย์3 ล้อ
เอาซื้อเลย
ครับพี่
โอ้ยโคตรง่าย
โอ้ย ไม่ใช่บุหรี่เหรอ เหมือนบุหรี่เลยอ่ะ
เหมือนลูกเขามาก
อุ้ยพี่โหน่ง
เฮ้ยขอย้อนกลับไปดูนะพี่น้อง
แกหล่อด้วยแกตรงแกตรงเนี่ย
เฮ้ยแก
หน้าแกดุมากนะ
ภาพในหัวตอนที่กูยังไม่รู้อ่ะกูเข้าใจว่าพี่นุ้ยเป็นพี่
เออใช่พี่โหน่งเขา character ดูน่ารักไงน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยอยากเป็นพี่แต่พี่โหน่งนะคุยน่ารักมากเลยเพราะว่าเขียนเล่เหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าเขาเป็นคนชอบรถเก่าก็รถเก่าเยอะมาก
ใช่
วันนั้นไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเขาจะแจ้งความอยู่
ทำไมอ่ะ
เขาเอาสไปเดอร์แมนมาสตาร์ฟ
ใช่
มันของปลอมแป๊บนึงนะมึงต้องเดี๋ยวจะต้องย้อนนานเลยล่ะมึงต้องเชื่อก่อนว่าสไปเดอร์แมนไม่มีจริง
นี่พูดอย่างนั้นนี่
ไอ้ยี่มีทำลายความฝันเพื่อน
เกินพูดได้ไง
เพื่อนบ้านที่แสนดีด้วย
คนอย่างเงี้ยควรดับฝันนะไอ้เหี้ยไม่งั้นมันเพ้อกว่านี้ไอ้สัส
เฮ้ยใครวะไอ้เหี้ย
เหี้ยใครอะใครวะ
เฮ้ยผมรู้เลย
เราตอบเลย
ผมขอตอบว่าคนนี้เนี่ยผมรู้ดีที่สุดเลย
ยื้อเวลา
3
ยื้อเวลา
2
พี่จอย
อันนั้นวะ
ผิดครับต่อไปนะพร้อม
มีแบบลูกครึ่งฝรั่ง
3 2 1
ยังไม่รู้
พี่อุ๊ดครับ
อนันดาเอเวอรี่อนันดาเอเวอรี่ที่นี่แฮม
พี่จอยอนันดานะคะเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ไม่ใช่อนันดา
แล้วใครอ่ะ
ครับ
เดือนหลัง
ไอ้คลิปนี้เฮ้ย
รู้ได้ไงวะ
แล้วเก็บเงียบเลยนะไอ้สัต
หน้าเขาชัดเลย
แหมป่านนี้ภูมิใจแล้วพวกเราบอกว่าอนันดา
เฮียไปส่งนั้นเลยอนันดาไปเลย
จะมาว่ากูยกมือกูจะตอบพี่น้อยวงภูอีกด้วย
ฝรั่งไปเลย
แต่ตอนแรกก็คิดว่าเป็นอนันดานะแบบ
ตอนแรกที่กูยกกูจะตอบน้าจ่อยเหมือนกัน
โอ้เทปนี้ลงไอโน่คุยใหญ่เลยมึง
หล่อจริงหล่อจริงแล้วมีเสื้อผ้าดีก็มีใส่นี่หว่า
โตมาใส่เสื้อเหี้ยไม่รู้
มันหล่อนะเว้ย
ไม่กูก็เคยเจอมันในเวอร์ชันที่แต่งตัวดีก็มีแล้วเป็น character เขา
มันเดินกันได้อุ๊ด
ไอ้โน่
มันเดินงี้เวลามันเดินมันจะมีเทคนิคของมันพันจะเส้น
เดินเยอะยืดออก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 
กระตุกกระตุกหน่อย
กระตุกนิดนึง
เฮียอุ๊ดเดินเหมือนจริง
โอเคค่ะขอสรุปคะแนนวันนี้ก่อนนะคะวันนี้มีคนไม่ได้คะแนนเลย2คนก็คือ
เหม็นเลย
พี่ดิวกับพี่สบอย
นั่งใกล้
นั่งด้วยกันก็เหม็นพร้อมกันเลย
ข้อที่รู้ก็ยกไม่ทันใช่ไหมลุง
โอ้ยยกไม่ทันทักข้อไอ้เหี้ย
แต่ว่าเขาก็รู้แทบทุกข้อนะเขาโอ้ยแทบทุกข้อ
หัวไหล่เขาไงไม่ดี
ใช่
ปวดอ่ะเวลาจะชกอะไรเงี้ย
ตาต่อไปเกมต่อไปต่อยกันจนกว่าใครจะขึ้นมายืนอยู่ แล้วก็ตอบ
คือแม่งอย่าเอาตัวใหญ่สู้ไอ้เหี้ย
โอเคฮะต่อไปนะฮะ10 คะแนนเป็นของพี่อาร์มครับผม20 คะแนนเป็นของพี่มีนและ 30 คะแนนวันนี้มี 2 คนก็คือพี่อู๊ดกับพี่ปกป้องวันนี้ที่ 1 ห้องเรานะฮะ50 คะแนนพี่บิ๊กกี้
บิ๊กรู้อ่ะ
บิ๊กแม่ง
เป็น introvert ไง
อ๋อ
ไม่รู้จะทำอะไรก็นอนดูทีวี
นั่งดูทีวีนั่งดูชีวิตชีวประวัติคนอื่น
นี่มึงดูรูปตอนโตดิ
เป็นล่าง
แล้วดูแล้วเอาสวรรค์ไปนั่งเถียงกันได้ยังไง
อุ้ยโอ้โหเส้นสุดท้าย
จบแล้ว
ไลโน่ขี่สวรรค์ได้ไงเมื่อกี้
ไม่ใช่ไอ้นั่นรูปปั้นควาย
อ๋ออยากรู้ควายรู้ตัวด้วยเฮ้ยซ้ายนี่ใครเนี่ยเดี๋ยว
ดอง
กลางให้อ่ะโอ้โหเหี้ยแขนมึงยังเท่าในรูปอยู่เลยเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่ลิ้นจัดเลย
ไม่โตเลยนี่หว่า
เมื่อก่อนเป็นป้องๆเลยนะเว้ยแล้วแม่ชอบเอาไอ้เนี่ยหนังยางมารัดให้อ่ะรัดทำไมไม่รู้โอเคแล้วกันครับผมได้ย้อนนึกถึงคนอื่นตอนเด็กๆก็อย่าลืมกลับไปดูลูกแล้วตัวเองตอนเด็กๆด้วยจะได้มีเรื่องคุยกันนะครับผมชอบคลิปนี้ครับผมไลค์และแชร์ด้วยกันนะครับผมทุกอย่างทั้งหมดตามได้ทุกแพลตฟอร์มโอฮาน่าเลยทุกแพลตฟอร์ม search ไปเลยโอฮาน่าเจอหมดเลยนะครับผมความสนุกสนานช่องพวกเรายังมีอยู่ขึ้นให้ไปเรานี้
พูดจบเสร็จแล้วมึงยิ้มมุมปากแบบรูปมึงตอนเด็ก
ไม่ได้แล้ว
ลองเดือนจบแล้วลองดู
วันนี้ครับผมโอฮาน่าขอลาก่อนสวัสดี
ครับสวัสดี
คุณพ่อมึงนี่นักแข่งเข้าหน้า
เนี่ยนักแข่งเลยเหรอ
เตะทำไม
ไม่ได้เตะลูกไม่ได้ลูกยังเด็กอยู่
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิบไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิบไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่า